คิดว่าคู่ไหนใส่สบายกว่ากันครับ ระหว่าง New Balance กับ On Cloud
New Balance
อุ้ยเลือก New Balance เลยเหรอ ลองใส่ก่อนลองใส่ก่อน อ่ะพอใส่แล้วเป็นไงบ้างครับ
On Cloud ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้เลือก New Balance แต่พอลองใส่แล้ว On Cloud นะใส่ New Balance แล้วรู้สึกยังไง
New Balance เบาค่ะ แต่ว่า On Cloud แบบเบาแต่นิ่มกว่า
คิดว่าคู่ไหนใส่สบายกว่ากันครับ ระหว่าง On Cloud กับ New Balance ลองใส่ก่อนไหม เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสบายทั้งคู่เลยค่ะ
ใส่ On Cloud แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็นิ่มดีค่ะ
แล้วใส่ New Balance แล้วเป็นไงบ้างครับ
ฝั่งนี้ก็รู้สึกเบา
แล้วคิดว่าตัวเองใส่คู่ไหนแล้วเข้ากัน
หนูว่า New Balance
แล้วสรุปว่าจะเลือกคู่ไหนครับ
ฝั่งเนี้ย
On Cloud ใช่ปะอ่าอ่าเดี๋ยวพี่ให้ลอง อ่าเป็นไงบ้าง
เห็นความแตกต่างเลยค่ะ ชอบ On Cloud มาก คือแบบรุ่นนี้เห็นมาฮิตด้วยโหดีมาก อยากได้เลยค่ะ
และ New Balance เป็นไงบ้าง
อืม ก็ดีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเห็นความแตกต่างว่ามันแข็งกว่า
แต่ New Balance ราคาถูกกว่านะ
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าใส่อันนี้แล้วคุ้มกว่าถ้าซื้อมา
สรุปแล้วจะเลือกอะไร
เลือก On Cloud ค่ะ
ใส่ On Cloud แล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกมันเบากว่า New Balance
แล้วสบายกว่า New Balance ไหม
สบายกว่านิดนึงครับ
แล้วใส่ New Balance แล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกกระชับดีครับ
จะเลือกคู่ไหนระหว่าง On Cloud กับ New Balance
เออ New Balance ก็ได้ครับ
ถ้าไม่สนเรื่องราคาจะเลือกคู่ไหน
New Balance ครับ
คู่ไหนใส่สบายกว่ากัน
On Cloud อยู่แล้วพี่กินขาดครับ
ทำไมอ่ะ
ใส่ข้างในแล้วมันนุ่มดีครับผมชอบ
แล้ว New Balance อ่ะ
New Balance ก็ผมรู้สึกว่ามันไม่นุ่มเท่าของอันนี้ครับ
แล้วถ้าพี่ให้ฟรีเอาคู่ไหน
อันนี้ครับผม On Cloud ครับ
โอเค โอเค